เลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้านชื่อว่าเธอน่าจะชอบบรรยากาศเลิศเหลือเกินเป็นแบบ country country ของประเทศอังกฤษร้านนี้อยู่ติดถนนถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าระหว่างซอยหกสิบแปดกับเจ็ดสิบนะคะเรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณพิไลพันธ์ชวานรัตน์พี่แดงสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แดงคะช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยนะคะว่าความเด่นของร้านเธอน่าจะชอบทั้งบรรยากาศร้านและเมนูของเราสิจ๊ะ
บรรยากาศร้านนี่นะคะเราจะแยกเป็นส่วนๆ มีทั้ง outdoor ทั้ง indoor ค่ะ แล้วสวนเราใหญ่มากเลยนะคะ เป็นสวนสไตล์อังกฤษชนบทนะคะ
เมื่อชมสถานที่เลิศและชอบและพอใจแล้วมาเมนูกันบ้าง
เรียกน้ำย่อยโดยยำส้มโอโบราณนี่เราจะต้องเลือกส้มโอที่ออกเปรี้ยว เพราะว่าเราไม่ใส่มะนาวอะค่ะ แล้วเราก็มีเครื่องปรุงเยอะมาก อาทิเช่นถั่วลิสงบดมะพร้าวคั่ว กุ้งแห้งพริกทอด หอมเจียว คลุกลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็พริก
ไปเมนูที่สองของเธอน่าจะชอบ
ข้าวผัดมันกุ้งนะคะ
ค่ะ
เราเลือกตั้งแต่ข้าวที่จะมาผัดนะคะ จะต้องร่วนกำลังดี แล้วก็เรามีซอสมันกุ้งที่เราปรุงพิเศษเพื่อจะเอามาผัด แล้วก็กุ้งเราจะต้องสด และเราใช้กุ้งขาวตัวใหญ่ เวลาเราผัดเราจะใส่ซอสเยอะนิดนึง เพื่อจะได้ให้ข้าวผัดมันมีความฉ่ำ แต่ว่าไม่แฉะ รสชาติจะเข้มข้นกลมกล่อมอะค่ะ
ตามมาเมนูที่สามจ้า
ขนมจีนแกงปูเนี่ยของเราเนี่ยเป็นเครื่องแกงของทางใต้เลย เราจะปรุงลดความเผ็ดลงเพื่อให้ทุกคนทานได้นะคะ แต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นใช้ปูม้าค่ะ แล้วก็ที่พิเศษคือเราจะใส่ไข่ปูด้วย ทั้งปูทั้งไข่ปูอะไรทั้งหมดเนี่ยเราจะสั่งมาจากสุราษฎร์ค่ะ
ไปอีกหนึ่งเมนู
ค่ะหมูสามชั้นพะโล้ไข่หนึบนะคะ คือหมูสามชั้นของเราเราจะใช้เวลาตุ๋น ห้าถึงหก ชั่วโมงอะค่ะละลายในปากเวลาทุนทานนะคะ ส่วนไข่พะโล้เราก็เคี่ยวนานมาก เวลากัดเข้าไปเนี่ยเราจะมีความหนึบ แล้วก็เครื่องพะโล้เราก็ปรุงพิเศษนิดนึง ไม่ฉุนเครื่องมาก แล้วก็เราจะไม่ทำไม่หวานมาก
ไปสุดท้าย
ซี่โครงบาร์บีคิวนี่ก็เราก็จะเลือกซี่โครงที่มีเนื้อเยอะๆนะคะ แล้วเราก็หมักกับเครื่องปรุงสไตล์ฝรั่งอบจนเปื่อยนุ่มค่ะ ก็มาย่างกริลอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้มีความหอมอ่าเราจะเสิร์ฟกับน้ำจิ้มสองชนิดนะคะ คือน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ ซอสมะเขือเทศ
จัดเลี้ยงได้กี่คน
ประมาณ สองร้อยห้าสิบครั้ง
งานเลี้ยงงานวันเกิดงานฉลองปริญญางานแต่งงานยังได้เลยนะคะหรีดขอการันตีให้เธอน่าจะชอบเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเธอน่าจะชอบ ตั้งอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าระหว่างซอย หกสิบแปด กับซอย เจ็ดสิบ ร้านอยู่ติดถนน โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีด และ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านอาหารชื่อว่าเธอน่าจะชอบมีสิทธิพิเศษ
ค่ะ
อะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคุณแดงคะ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะใช้ เอ ไอ เอส Point แค่หนึ่งคะแนนก็แลกรับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านก็ได้ค่ะหรือ Delivery ตรงกับทางร้านนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus วันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อร่อยได้กับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ